อยากบอกสาย กับสายน้ำจำนั้นจา ว่ารัก ฉันสร้างจากสายอาจสลายเพียงในพริบตา คลื่นรัก ทยอยสาดมา ซอกอุรา น้ำตา กระเซ็น แอ่งน้ำนั้นปลาไฟปอง แต่รักของสายจะเย็น ไม่วายเว้น ต้องการน้ำเซาะทราย โลกของฉันมีแต่เธอ เฝ้าฝันละเมอไม่ไหว
สงสัยคุณแม่จะลืมใส่ผัก งั้นป่านรีบกินดีกว่า
พี่ว่ามันแปลกๆนะ ดูของพี่สิ ทุกวันนะคุณแม่ต้องบังคับให้กินเยอะกว่านี้อีก
สงสัยคุณแม่อยากจะเอาใจเรามั้ง
เหรอ อืม
รีบทานเข้าสิลูกสายแล้วนะ กาแฟค่ะ
ขอบคุณครับ วันจ้ะ เย็นนี้ไปทานข้าวบ้านคุณแม่กันนะ ไม่ได้ไปเยี่ยมท่านตั้งนานแล้ว
ก็ดีค่ะ
เชิญจ้ะ เชิญนั่งจ้ะ ดูหน้าตาไม่สดชื่นเลย มีอะไรจะคุยกับดิฉันเหรอ
ดิฉันมีเรื่องมาเรียนปรึกษาเรื่องสัปดาห์สิทธิลูกนะคะ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าเราจะเลื่อนมาจากสักเทอมนี้เลย เราจะได้คุยเรื่องการรณรงค์กับผู้ปกครองตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อที่จะได้หาทางป้องกันได้ทัน
อืม ก็แล้วแต่ครูวันนะ โครงการเนี้ยดิฉันยกอำนาจ ความรับผิดชอบให้ครูอยู่ละ ดำเนินการไปได้เลย ดิฉันให้อำนาจคุณเต็มที่
ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะครูวัน
ยอมเหนื่อยตอนนี้ดีกว่าค่ะ ดิฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
อาจารย์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าจ้ะ
นักการมาพร้อมกันที่ห้องประชุมแล้วค่ะกำลังรออาจารย์อยู่ค่ะ